วันนี้ผมถามนิดนึงสิ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย ในวงการของการท่องเที่ยวเนี่ยนะ
อืม
มีกิจการอะไรหลายหลายกิจการเลยมีอาการเรียกว่าตอนนี้ขาดทุน
ครับ
ครับ
แล้วหลายๆกิจการก็ปิด
ครับ
ครับ
แล้วหลายๆคนที่อยู่ในวงการการท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าหลายล้านคนเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ก็ตกงาน
ครับ
ผม
อืม
ครับ
ไม่ทราบว่าภาครัฐเนี่ย จะมีนโยบายอะไรเหมือนอย่างกับที่ตอนนี้จะไปว่าทรัมป์เขาอันนู้นอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหทรัมป์นี่เขา
<laughs>
เอาเลยนะเอามา2 ล้านล้านนี่เอามาแจกกันเลยนะ
2 ล้านล้านเหรียญนะ
ครับครับ
นี่ทางด้านน้ำมันน้ำใช่เหรียญ2
เหรียญนะ
ล้านล้านเหรียญนะฮะ
ครับ
ก็เท่ากับ60 กว่าล้านล้านบาทเนี่ย
อืม
เอามาพูดเลยว่าอันไหนที่มีผลกระทบเช่น
ครับ
อุตสาหกรรมเครื่องบินอะไรอะไรก็แล้วแต่อันนี้
อืม ครับ
ครับ
ทางด้านภาครัฐของเราเนี่ยมีนโยบายยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่จะมาช่วยเหลือทางด้านการท่องเที่ยวมั้งครับ
อืม อืม
ครับ สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยนะครับในภาพรวมคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงเอาที่เกี่ยวข้องโดยตรงก่อนเนี่ยนะครับประมาณสัก
ครับ
150,000 ราย
อืม
อืมอืม
นะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันมีคนการจ้างงานอยู่ในระบบเนี่ยนะครับในระบบเนี่ยประมาณสัก 3-4 ล้านคน
ครับ
นะครับ
อ๋ออ่าฮะ
พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับอย่างกรณีที่ทางรัฐบาลจีนห้ามเอาทัวร์เข้ามาเนี่ยนะครับ
อืมอืม
อืม
พี่น้องมัคคุเทศก์นะครับซึ่งอยู่ประมาณสัก
อืม
7-8 หมื่นคนนี้ตรงนี้ผมว่าเกินครึ่งอาจจะถึงเกือบ3
อืม
ใน 4เนี่ยตกงานทันทีเนื่องจากว่าไม่มีกรุ๊ปทัวร์เข้ามา
อืม ครับ
เพราะปีที่แล้วเนี่ยนะครับเฉพาะนักเที่ยวจีนเนี่ยคิดเป็นประมาณ1
ครับ
ใน 3ของนักเที่ยวต่างประเทศทั้งหมด
ครับ
นะครับ
ใช่อ่าฮะ
งั้น
อืม
พอเกิดผลกระทบขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับ ทางผู้แทนนะครับของภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะเข้าไปเสริมสภาพคล่อง
อืม
นะครับในเรื่องของการที่จะไปลดภาระค่าใช้จ่ายที่เป็นฟิกคอร์สนะครับ
อืม
ครับ
เพราะเราก็ประเมินกันว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจมันกลับมาปั๊บเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะดำเนินงานต่อนะครับหรือคนที่อาจจะว่างงานในเวลานี้นะครับเราอาจจะให้มีเรื่องของการที่จะไป upskill reskill เขานะครับเพื่อที่
อืม ครับ ครับ อืม
อืม
สามารถกลับมาการส่งเสริมการท่องเที่ยวคุณภาพต่อไปในอนาคตนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็มีผลอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักนะครับเนื่องจากว่า
ครับ อืม
อืมอืม
เป็นธุรกิจบริการการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อจำกัดแล้วก็เป็น
ครับ
SME ค่อนข้างเยอะ
อืม
ครับ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
มาตรการของรัฐที่ออกมาอย่างเช่นการแจกเงิน 5,000 เนี่ยนะครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าธุรกิจของ
อืม
โรงแรมนะครับเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ถูกปิดเนื่องจากพรก.นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับผลประโยชน์โดยตรง
อืม ครับ
นะครับอย่างเช่นคนที่ในประกันสังคมเนี่ยที่อาจจะต้องได้เงิน 7,500 เนี่ยอันนี้
ครับ
ทางประกันสังคมก็บอกว่า ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อ
นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักแต่เรื่องดังกล่าวนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจการท่านทราบเรื่องแล้วนะครับแล้วก็คงจะได้มีการพูดคุยกันมันกลายเป็นว่าตอนนี้ท่องเที่ยวได้รับผลกระทบก่อนนะครับแต่ว่าการเยียวยาการช่วยเหลือเนี่ยยังไม่ค่อยได้รับตามที่เขาต้องการมากนะครับต้องขออนุญาตเรียนตรงๆครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืมอืมอืมครับก็คง
เอ๊ะตอนนี้นะคุณสุวิชัย
ครับ
ถ้าเกิดเรามาดูกันนะว่าคนที่วันนี้สมมุติว่าคุณสุวิชัยก็เปิดบริษัททัวร์
ครับ
ผมเปิดโรงแรม
เออ
ครับ
เห็นไหมฮะสิ่งที่วันนี้เป็นประเด็นของพวกเรานี่ก็คือเรื่องของปัญหาเรื่องการเงิน
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะคราวนี้การเงินนี่มันก็มีสองตัวมีสองตัวเท่านั้นเองอะ
ใช่ อืมอืมอืม
ตัวหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยใช่ไหม
ครับเงิน
ใช่ครับ
ตอนนี้คือภาระ
กู้ เงินกู้
อันที่สองเราต้องชำระเงินก้นเงินต้น
เงินต้น
ใช่ครับ
ใช่
เห็นไหมฮะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้นะถ้าเกิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะบรรเทาเนี่ยให้กับคนที่อยู่ในธุรกิจธุรกรรมได้ง่ายๆเลยนะ
อืม อืม
ก็คือว่ายกตัวอย่างอย่างกับการท่องเที่ยวเนี่ยเราได้รับผลกระทบอย่างมากแล้วไปเกี่ยวกับคนตั้งหลายล้านคน
ฮะ
ครับ
เอายกตัวอย่างคุณสุทธิชัยกับผมมีกิจการเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
บอกว่ารัฐบาลบอกว่าเอ้ยอัวช่วงนี้นะ
ฮะ
อืม
อัวไม่เก็บดอกเบี้ยหรือเลยสมมตินะ
อืม
ครับ
ครับ
ฮะ
ยกตัวอย่างนะสมมุติว่าผมกับคุณสุทธิชัยไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยอัน
ครับ
ครับ
ที่สองยังไม่ต้องชำระคืนพวก
อืม
เงินต้น
อืม
ฮะ
เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะทำให้เกิดการทำไมล่ะดูแลกิจการ
อืม
ใช่ครับ
ของทางด้านการท่องเที่ยวคราวนี้กิจการของการท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อเขาไม่มีได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเนี่ยคนที่เขาทำไมล่ะเขาจะต้องดูแลก็คือพนักงานเนี่ยเขาก็ไม่ปลดไง
ครับ ใช่
ถูกต้องครับ
จำได้ไหมวันนั้นที่เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ย
อืม
ประเทศจีนเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเนี่ย
ฮะ
อืม
นะมีคนว่างงานเยอะเนี่ยอันนี้ประเทศจีนนี่รัฐบาลปวดหัวเลยนะ เพราะว่าคนเนี่ยมันตกงานแล้วมันทำไม
<laughs> อ่า
มันก็ก่อวอร์ดสิ
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่
ไอ้อันนี้เนี่ยทางภาครัฐเนี่ยมีโอกาสจะทำแบบนี้ไหมเอ่ยให้
ถูกต้อง
อืม
กับในวงการท่องเที่ยว
แต่ต้อง ครับ ครับเรียนคุณสุทธิชัยคุณวิกรมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
รัฐบาลเองเนี่ยได้มีขอความร่วมมือไปยังธนาคารพาณิชย์นะครับ
ครับ อืมอืมอืม
สำหรับที่เป็นโครงสร้างหนี้เดิมนะครับที่เป็นหนี้อยู่แล้วหรือเคยที่
ครับ
มีโครงสร้างอยู่แล้วเนี่ยก็ให้ไปคุยในหลักการเนี่ย
ครับ
เออ
ทางธนาคารพาณิชย์ไม่ได้ขัดข้องที่จะ
อืม อืม
ยืดต้น นะครับและที่จะลดดอก
เออ เออ
อืม
นะครับแต่ว่าเอกชนเขาอยากจะได้ยืดดอกด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยนะครับ
เออเออ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดครับคุณสุทธิชัยครับคุณวิกรมครับ
ครับ ครับ
เมื่อวานนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยนะครับได้จัดซอฟท์โลนมาให้นะครับในกรณี
อืม อืม
เออ
ของธุรกิจที่รับผลกระทบจาก Covid-19 เนี่ยประมาณ 150,000 ล้านนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งในส่วนดังกล่าวนี้มีการจัดสรรให้กับ
อืม
อืม
ธนาคารออมสิน
อืม
นะครับหมื่นล้าน
อืมเออ
อืม
นะครับเพื่อมาปล่อยให้กับธุรกิจท่องเที่ยว
โอ้เออ
อ๋อ
อย่างเดียวเลยนะครับประมาณหมื่นล้านนะครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ก็รายละไม่เกิน20ล้านบาทเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เองเมื่อวานก็ได้มีการลงนาม
ครับอืม
MOU เพื่อจะ kick off
อืม
ไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคงต้องให้เวลา
อืมอืมอืม
ในการที่จะ
อืม
ให้กลไกมันเดินสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า มันก็ยังมีประเด็นเหมือนกันว่ามันจะเข้าถึงเงินได้มากน้อยขนาดไหนแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับคุณวิกรมครับเพราะว่าทางบ
ครับ
อืม
สยเนี่ยเขาก็จะเข้ามาช่วยค้ำด้วยนะครับนั้นจะทำให้เกิดความมั่นใจนะครับดังนั้น
อืมอืม
เงินซอฟต์โลนหมื่นล้านสำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจะให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและให้กับเป็นสินเชื่อบุคคลนะฮะอย่างที่น้องมัคคุเทศก์ด้วยเนี่ยนะครับก็
อืมอืม
ครับ
สามารถที่จะเข้ามาในส่วนตรงนี้ได้บน
เออ
อืม
เออ
เงื่อนไขนะครับซึ่งทางเอกชนเนี่ยได้รับปากไว้ก็คือว่าต้องพยุงการจ้างงานนะครับต้องการที่จะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐแต่ต้องแลกกับการที่จะรักษาการจ้างงานไว้นะครับซึ่งเอกชนเขาก็ยินดีเพราะเท่าที่คุยแล้ว
อืม ใช่ อืม
อืม
ไม่มีใครอยากเสียลูกน้องนะครับเพราะโดยเฉพาะในภาคบริการซึ่งนะฮะมันต้องการทำงานด้วยใจทำงานด้วย passion เนี่ยนะครับนั้นทุกคนก็บอกว่าขอให้เขาอยู่ได้นะครับ
ครับ
อืม
อืม
3 เดือน 6 เดือนจากนี้แล้วก็รอคอยสถานการณ์จะกลับมาปกติเพราะทุกคนเชื่อมั่นครับว่าจะเร็วจะช้ายังไงก็ต้องกลับมาปกติแล้วก็การท่องเที่ยวก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ
อืม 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 ครับครับ
อืม
นั่นแหละ ปัญหาใหญ่ที่คุณวิกรมพูดถึงเนี่ยนอกจากเรื่องเงินกู้สำหรับการที่จะมาทำให้ธุรกิจอยู่รอดเนี่ยมันยังมีเรื่องของ cash flow หมายถึงต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานถ้าจะไม่ให้ตกงานกันนะ
อืม อืมอืม
อย่างเช่นของ
ฮะ
อืม
จีนของอเมริกาเนี่ยเงินที่เข้าไป
ครับ
เทให้กับธุรกิจเอกชนเนี่ยเงื่อนไขสำคัญเลยนะห้าคุณต้องไม่โละพนักงานนะ
อืม
คุณต้องไม่ให้มีคนตกงานนะเพราะว่านั่น
อ่า
ฮะ
จะทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมาของเรานี่ตรงเนี้ยที่ต้องมีคนดูแลว่าถ้ามีเงิน
นะฮะ อืม
เข้าไปช่วย จะต้องมีการรักษาพนักงาน
อืม
ไว้อย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาคน
อืม
ใช่ครับ
ตกงานกันมากมาย
ใช่ครับ
อืม ครับการจะทำให้ธุรกิจกิจการเนี่ยยังคงอยู่นะ
อันนี้ก็เป็น
ครับ
ผมว่าตรงนั้นนะคงเป็นประเด็นเพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยวันเนี้
ใช่ครับ
อืม
ยคนไทยเนี่ยผมไม่ทราบว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยว่าคนไทยเนี่ยว่างงานกี่เปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ครับ
นะฮะ นะวันนี้ไปดูที่ในอเมริกาเนี่ยเขาว่างงานไปถึง
อืม
10%แล้ว
ครับ
อืม
นะฮะเราวันนี้คนไทยบอกว่าเราว่างงานยังไม่ถึง 1% ซึ่งข้อเท็จจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ครับอืม
นะฮะ แต่ที่สำคัญคือว่าวันนี้เราไปดูขโมยขโจรเนี่ย
อืม
นะครับที่มันเพิ่มขึ้น <laughs> ที่มันมีปัญหาขึ้นเพราะคนไม่มีอันจะกินแล้วคนไม่มีอันจะกินก็เพราะว่าถูกทำไมล่ะปลดออกจากงาน
นี่สิ อืม อืมอืม
ครับ
เห็นไหมฮะตอนนี้ยังดีนะยกตัวอย่างอยู่ในนิคมเราเนี่ยโรงงานในนิคมอมตะที่เรามี
อืม
1,300 กว่าโรงนะ
ครับ
ยังไม่มีโรงงานไหนปิด
อ๋อ
ครับ
นะฮะไอ้อันนั้นก็ถือว่าฐานดีนะครับ
อืม
ฮะ
เพราะว่าโรงงานนี้เขาก็มีวิธีการนะเขาบอกว่าขอให้ช่วงเนี้ยลดนะเงินเดือน
อืม อ่า
ครับ
นะและให้ปล่อยให้คนงานนี้กลับบ้านไปพักร้อน
ครับ
นะพอดีเข้าหน้าร้อนพอดีไง
ฮะ
ครับ
ก็เลยไปพักร้อนเลยไม่ต้องทำงาน
อืม เออ
โรงงานก็หยุดไปบางส่วนเนี่ยนะฮะ ฉะนั้นตรงเนี้ยก็เหมือนกันผมว่าถ้าเกิดรัฐบาลไทยสามารถทำได้ในระบบแบบนี้ว่า
อืม ครับ
ให้มีการปิดกิจการให้น้อยที่สุด
ครับ
แล้วบริษัทต่างๆก็จะได้มาดูแลคนอาจจะเงินเดือนลดลงไปแต่ก็ยังดีกว่าถ้ากิจการปิดปั๊บ
อืมอืม อืมอืม
คนก็ถูกปลดปุ๊บ ต่อไปนี่ขโมยกระโจนเนี่ยขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ครับ
อืม
ครับ
นะฮะ
ครับมี
นะฮะ
ที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องอีเวนต์ก็เกือบจะถูกยกเลิกไป100%เลยมันก็โยงกันกับการท่องเที่ยว
ครับ
อืม
การสัมมนานานาชาติใช่ไหมครับท่านผู้ว่า
ใช่ฮะเพราะอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะฮะว่า มองว่ากิจกรรมเนี่ยเป็นแหล่งในการจะแพร่เชื้อการเดินทางให้เกิดการระบาดดังนั้นเนี่ย
อืมอืม
ตอนนี้กิจกรรมต่างๆเนี่ยถูกเลื่อนไปหมดจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาจะมีอีเวนต์ใหญ่ๆทางการท่องเที่ยวเกิดขึ้นเยอะมากนะครับจะเป็นอีเวนต์
อืม ใช่
อืม
ระดับโลกตัวอย่างเช่นงาน MotoGP ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อืม
งานเป็นการคล้ายๆการผู้นำทางสตรีนะครับที่จะประชุมกันที่กรุงเทพ
ครับ
ครับอืม
นะครับตอนนี้ทุกอย่างถูกเลื่อนไปหมดนะครับรวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับนั่นก็ส่งผลทำให้นะครับ
อืม อืม
กิจกรรมต่างๆเนี่ยขาดรายได้นะครับอย่างโรงแรมเนี่ยนะครับอย่างที่คุณวิกรมพูดนะครับว่า
ครับ อืม
หลายโรงแรมก็ต้องใช้วิธีการปิดชั่วคราวนะครับส่วนใหญ่ใช้วิธีปิดชั่วคราวเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีคนเข้ามาพักนะครับ
ครับ อืม ครับ
สมัยก่อนตอนเราติดตามงานกันบอกว่าอัตราการเข้าพักของโรงแรมอยู่ประมาณ 30-40 เนี่ยเราก็
อืม
อืม
ร้องกันแล้วว่าแต่ตอนนี้ตัวเลขที่เห็นล่าสุดเนี่ยนะครับเดือนเมษายนเนี่ยต่ำกว่า10ทั้งนั้น
ต่ำกว่า 10 อืม
นะครับแสดงว่ามันอาจจะมีคนที่ตกค้างอยู่นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจยืนได้ระยะยาวเนี่ย
อืม
ก็เลยต้องชะลอหรือปิดชั่วคราวไปก่อนนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีธุรกิจบางอย่างที่อาจจะต้องปิดไปเลยอย่างเช่นธุรกิจที่เคยรับทัวร์ต่างประเทศ
ครับ อืม
100% อย่างเงี้ยนะฮะเขาไม่มี
ครับอืม
อืม
ลูกค้าเข้ามาอยู่แล้วเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับ
ใช่
อืมอืม
เรือ นะครับแล้วก็รถนะครับรถบัสรถจราจรขนาดใหญ่เหล่านี้นะครับก็ต้องจอดกันนิ่งๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเมื่อสถานการณ์กลับมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับขนาดใหญ่
อืม อืม อืม
นะครับซึ่ง
ครับ
อืมอืม
น่าจะส่งผลกระทบต่อรูปแบบการเดินทางท่องเที่ยวรวมทั้งเรื่องการบริหารจัดการการท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตนะครับ
อืม ครับครับพูดถึงเรื่องเงินช่วยเหลือเมื่อสักครู่ที่ผู้ว่าพูดถึงเนี่ยอยากจะอ่านคอมเมนต์คือซึ่งก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะตอนนี้คุณอมราบอกว่าเงินทุนเนี่ยได้มายากมากเพราะว่าเขาพิจารณาจากงบดุลด้วยถึงจะผ่านเกณฑ์
ครับ ที่จริง ใช่
ครับ
และทรัพย์สินที่ก็ต้องนำมาค้ำด้วย
ครับ
แต่จริงๆพิจารณางบดุลไม่ผ่านความสามารถในการจ่ายไม่ได้ก็ไม่ให้มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าคุณแย่อยู่แล้วเนี่ยคุณก็ไม่ได้แต่ถ้าคุณดีอยู่แล้วเนี่ย
อืม ใช่
ซึ่งคุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือน้อยกว่าคนที่แย่อยู่แล้วเนี่ยนะแต่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้มาตรการหรือว่าเกณฑ์ที่วางเอาไว้เนี่ย มันก็มีปัญหาอยู่ใช่ไหมคุณวิกรมถ้าคุณวิกรมเป็นนักธุรกิจเนี่ยนะคุณวิกรมอยู่ลักษณะปริ่มน้ำอ่ะแล้วก็ธุรกิจคุณก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายแต่คุณก็จ้างงาน
เออ
แล้วคุณก็อยู่รอดมาแล้วก็ขาดทุนบ้างกำไรบ้างพอมาเจอตู้มเรื่องเนี้ยเขาบอกอ้าวมีเงินช่วยเหลือแต่เขาบอกอ้าวขอดู
อืม
balance sheet คุณหน่อย ขอดู profit and loss คุณหน่อยเนี่ยนะไม่ผ่านอ่ะเออคุณวิกรมทำไงอ่ะ
เออ
เออ
คือวันนี้เนี่ยวันนี้ต้องฟันธงนะ
ครับ
คุณสุวิชัย
อืม
คือว่าเหตุการณ์วันนี้เราจะไปเอาไอ้มาตรการหรือหลักการปกตินี่ทำไม่ได้ละ
นั่นสิอืม
วันนี้มันเป็นมาตรการฉุกเฉิน
ครับ
เราต้องเอาคำว่าฉุกเฉินเนี่ยมาขยายความว่ามันคือฉุกเฉิน
ครับ
ครับ
นะฮะฉะนั้นไอ้ฉุกเฉินนี่เงื่อนไขก็จะต้องเปลี่ยน
อืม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 
นะฮะผมว่าอันสองอันหนึ่งเมื่อกี้ที่ว่าสามอันเมื่อกี้ที่บอกว่าหลักการในเรื่องของเงินใช่ไหม
ครับ
เรื่องลดดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยไม่เก็บเลย
ครับ
นะครับแล้วหรือยืดการชำระนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีการให้กู้
ครับ
นะครับให้กู้ให้ทางไอ้ธุรกิจอันนั้นไม่ทำไมไม่ปิดกิจการ
อืมอืม
เพื่อจะรักษาบริษัทให้อยู่เพื่อเขาจะได้เลี้ยงดูคนแทนรัฐบาล
อืม ครับ ใช่
เห็นไหมฮะ
ใช่
อีกอันหนึ่งที่ควรจะต้องทำก็คือเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องภาษี
อืม อืมอืมอืม
ครับ
ในช่วงนี้นะครับลดไปเลยภาษีที่จะเกิดขึ้น
ครับ
จากไอ้เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยลดไปเลย
ครับ
นะฮะว่าฉันช่วงนี้ฉันไม่เอาภาษี
อืม
รัฐบาลเนี่ยต้องมาถอนขนห่านใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ไม่ถอนละให้ห่านทำไมรักษาตัวให้มันรอดก่อน
ครับ <laughs>
เรา ให้ห่านมีขนนะขนอุยขน
เออเออ เออ
ที่อะไรก็ว่าไป
ใช่
ฉะนั้นในลักษณะนี้ห่านเนี่ยก็จะไม่ตาย
ครับ
ครับ
เห็นไหมฮะพอห่านไม่ตายปั๊บเนี่ยห่านมีชีวิตรอดก็ยังเลี้ยงลูกห่านได้
ครับ
ฉะนั้นเมื่อกี้ที่ว่าเนี่ยควรจะต้องมีตามด้วยเรื่องการทำไมไม่เก็บภาษีเลยผมว่ารัฐบาลนี่ไม่เก็บภาษีสักครึ่งปี3 เดือนผมว่ามันไม่ทำให้มีปัญหาเพราะว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะคุณวิชัยกับทางคุณยุทธศักดิ์ว่าวันนี้ของเรานี่อยู่อันดับที่12ของโลกเลยนะ
อืม ครับ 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 อืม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 
ครับ
เงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเราเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 240,000 ถึง 250,000 ล้าน
ครับ
ครับ
แล้วไปถามว่าเงินทุนสำรองของอเมริกานี่มีสักเท่าไหร่เอ่ย
อืม
มีไม่เกิน
ครับ
140,000 ล้านหรอก
ครับ
<laughs>
ประเทศไทยมี 240,000 ถึง 250,000 ล้าน
อืม
นะมันขึ้นอยู่กับ exchange rate นะฮะ
ครับ
ครับ
อเมริกาเนี่ยมีไม่ถึง 140,000นะฮะ
เออ
เราเนี่ยมีมากกว่าอเมริกาทรัมป์เนี่ยนะจริงๆแล้วคุณวิชัยนะดีใจถึงมากนะคุณทรัมป์เนี่ย
ครับ ครับ
คุณทรัมป์นี่แกใจถึงนี่เอามาเท่าไหร่2ล้านล้าน
2 ล้านล้านเหรียญ
60ล้านล้านบาท
เออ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 
ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นตรงเนี้ยนะฮะลุงตู่ก็ต้องแบบลุงทรัมป์มั่ง วันนี้นะฮะ
<laughs> กล้ากล้าหน่อยกล้ากล้าหน่อย
ลุงตู่นี่ต้องกล้าๆหน่อยแล้วจริงๆแล้วไม่มีอะไรเพราะว่าทำไม รัฐบาลเนี่ยถอนขนห่านมาเนี่ย
ครับ
นะฮะตั้งแต่ห่านตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยวันนี้ห่านกำลังป่วยใช่ไหม
อืม ครับ ครับใช่
อย่าไปถอนเขาเราขุนเขาให้ดีด้วยการหยุดนะฮะหยุดถอนขนเนี่ยสักพักหนึ่ง
ครับ ฮะฮะ
เออ
นะฮะแล้วก็ทำไมให้เขาอยู่ด้วยการเมื่อกี้ที่ว่าเอาให้เงิน
ครับ
อืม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 ครับ
ไปลดดอกเบี้ยยืดชำระแล้วก็ให้เงินกู้พร้อมกับไม่เก็บภาษีอันนี้ถ้าทำได้เนี่ยถ้าทำได้นะคุณวิชัยนี่ผู้ว่า
ครับ ครับ เออ อืม ครับ
รับรองผู้ว่านี่โอ้โหตอนนี้
ครับ
เออ
บีซี่ขึ้นจาก15 ล้านนี่จะกลายเป็น30 ล้านเลยใช่ไหม
ครับ
เพราะว่า
ครับ
จะมีคนมาดูแลแล้ว
อืม
ฮะ
คนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นคนที่จะมาทำงานให้กับสังคมและกับประเทศใช่ไหมครับ
อืม อืมครับ
ใช่ครับใช่ครับคุณวิกรมครับ
อืม
จริงๆเรื่องนี้นะครับทางท่านตรีพิพัฒน์เนี่ยท่านเป็นห่วงมากนะครับแล้วก็ให้ทางหน่วยงาน
อืม
อืม
ของกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬานี้ไปดูเมื่อกี้พูดถึงหลักเกณฑ์นะฮะที่คุณอมราถามมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่า
อืม
ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติเป็นสถานการณ์ที่
อืม
อืม
วิกฤตหลักเกณฑ์เนี่ยก็ต้องไม่ใช่ปกติ
ครับ
ครับ
นะครับ
เออใช่ใช่
ที่เราคุยกันก็คือจะไปใช้ความสามารถในการชำระหนี้นะครับไป
อืมอืม
อ่า
ดูเรื่องหลักทรัพย์ค้ำประกันแบบเดิมเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะลำบากนะครับซึ่งผู้
ใช่
อืมใช่
ประกอบการเอกชนเองเขาก็เสนอว่าทำไมไม่ไปดู
อืม
ฟิกคอร์สของเขาใช่ไหมว่าที่เขาจ่ายเบี้ยประกันสังคมภาษีที่ผ่านมาเอาพวก
อืม อ่าครับ เออ
ใช่
นี้เอามาประเมินเพราะว่า
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีลูกค้าแต่ลูกค้าก็มาไม่ได้
ใช่
ครับ
นะครับเมื่อลูกค้าก็มาได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็มีกำลังในการที่จะจ่าย
อ่าครับ
อืม
ไอ้หนี้ตรงนี้อยู่แล้วแล้วเขาเป็นการเขาไม่ได้ขอฟรีนะครับเขาเป็นการขอยืมมาก่อนแล้วก็เอาไปใช้ให้
ครับ ใช่ ใช่
อ่า
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่าหลัก
ครับ
อืม
เกณฑ์ในการปล่อยกู้ซอฟท์โลน 10,000 ล้านกับธนาคารออมสินที่รัฐบาลให้มานั้นเนี่ยน่าจะมีหลักเกณฑ์การพิจารณาที่แตกต่างมาจากหลักเกณฑ์ปกตินะครับ
ใช่
อันที่สองเรื่องภาษีที่คุณวิกรมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยก็ท่านก็ให้ยืดนะครับเวลา
อืม
อืม
ในการที่จะจ่ายภาษีไปนะครับดังนั้นรวมทั้งไอ้ที่จะเป็น
อืม อืม
อืม
ภาระทางการค่าใช้จ่ายที่เป็นฟิกคอสต่างๆค่าเช่านะครับอะไรต่างๆค่าน้ำค่าไฟตรงนี้เนี่ยนะครับก็ทางครม.เองก็ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจเนี่ยไปดูซิว่าจะลดหย่อนให้ได้มากน้อยขนาดไหนตอนนี้เองเนี่ยผมคิดว่า
ครับ อืม ครับ
เราเองก็พยายามทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเบาตัวเบาภาระมากที่สุดนะครับเพราะเราเข้า
อืม อืมอืม
อืม
ใจถึงศักยภาพไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาทำไม่ได้แต่ว่ามันไม่มีนักเที่ยวมาแค่นั้นเองใช่ไหมฮะทั้งคนไทยและคนต่างชาติครับ
อืมใช่
คือทั้งคุณวิกรมทั้งผู้ว่ายุทธศักดิ์แล้วก็รัฐมนตรีพิพัฒน์เนี่ยรู้เรื่องธุรกิจดี
อืม
นะท่านผู้ว่ายุทธศักดิ์ก็เคยอยู่วงการธุรกิจมาก่อนใช่ไหมครับเข้าใจเลยใช่ไหมว่า
อืม
ครับ
เนี่ยเวลาจะไปขอแบงค์เนี่ยโอ้โหเงื่อนไขต่างๆเยอะมากเลยแต่ว่าตอนนี้มันเป็นภาวะไม่ปกติ
ครับ
และความจริง
ใช่
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดีนโยบายของท่านนายกก็ดีที่บอกลงมาเนี่ยคือให้ไปช่วย
อ่า
แต่ว่าผมเข้าใจว่าหลักเกณฑ์เนี่ยไม่ได้คุยกัน
อืม
ฉะนั้น
ครับ
แบงก์ก็ยังเป็นห่วงกลัว NPL อ่ะใช่ไหมเดี๋ยวตัวเลข NPL
ฮะ
อืมใช่
ผมเนี่ยอย่างนี้รู้สึกแบงก์ชาติก็บอก
ใช่ครับ
แบงก์พาณิชย์ไปแล้วนะบอกเรื่องตัวเลข
ฮะ
NPL ปีนี้เนี่ยเราอะลุ่มอล่วยอยู่แล้ว นะ
อ่าอ่า
เราช่วยเฉพาะหน้าก่อนแล้วมาคุยกันเรื่องตัวเลข NPL ผมว่ามันต้องทุกฝ่ายแต่ว่าพอ ระหว่างทางเช่นธนาคารพาณิชย์ไม่มั่นใจเนี่ยพอคนที่ลำบากมาคุยด้วยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ว่าตกลงเนี่ยยังต้องใช้กฎเกณฑ์แบบเดิมหรือว่าจะอลุ่มอล่วยกันแค่ไหนหรือไม่อย่างไรตรงเนี้ยที่เป็นปัญหาอยู่ในทางปฏิบัตินะนโยบายลงมาแล้วนะแต่ในแง่ปฏิบัติคนที่เขาไปเจอเองเขามาเล่าให้เราฟังไง
ครับ ครับ
ว่าโอ้ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราออกข่าวนะ
ครับ
มัน เงินไม่ได้มาง่ายๆอะไปถึงเนี่ยเขายังบอกว่าเดี๋ยวก่อนขอเอกสารก่อนเดี๋ยวขอพิจารณาก่อน <laughs> อันนี้คือปัญหา
ครับ
คือตอนนี้คุณวิชัย
ครับ
ผมว่าสถานภาพการเงินของ เรื่องของสถาบันการเงินไทยเนี่ย
ครับ
ตอนนี้นี่ถือว่าเข้มแข็งมากๆเลยนะ
ครับ
ครับ
คำว่า NPL เนี่ยทำให้คนนี่กลัวเนี่ยในช่วงของต้มยำกุ้ง
อืม ครับ
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะทำให้ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงิน
อืม
แบงก์ชาติหรือองค์กรอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหนี่กลัวจนแบบว่า แบบ ไม่ต้องการให้มันมีอะไร พลาดอีก
ครับ
สิ่งที่เราตอนนี้เนี่ยนะฮะ NPL เรื่องของในประเทศไทยเนี่ยผมว่าตอนนี้ไม่สูงเลย
อืม ครับ
ครับ
นะผมไม่ทราบตัวเลขที่แท้ๆข้อหนึ่ง
อืม
อันที่สองสถานภาพของแบงก์ต่างๆเนี่ยโอ้โหอันนี้เข้มแข็งมาก
ครับ
แบงก์ต่างๆในเมืองไทยเนี่ยนะฮะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยกำไรกันเป็นหมื่นๆล้าน
ครับอืม
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
แล้วก็แบงก์นี่นอกจากที่กำไรแล้วนอกจากเข้มแข็งแล้วตอนนี้ฐานของแบงก์นี่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ครับ
อืม
ฉะนั้นเรื่อง NPL เนี่ยผมไม่ค่อยเป็นกังวล ที่สำคัญคือว่าจะทำยังไงให้รักษาให้
อืม
พวกเกี่ยวกับกิจการต่างๆเหล่านั้นอยู่รอดก่อน
ครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเขาไม่เกเรหรอก
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะวันนี้หนึ่งอยู่รอดได้ยังไง
ครับ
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 ด้วยหลักการที่รัฐบาลเข้ามาช่วยในเรื่องของดอกเบี้ยในเรื่องของคืนเงินนะฮะเงินกู้
อืม อืม อืม
แล้วก็ภาษี ถ้าสามตัวนี้เนี่ยนะฮะไปแล้วต้องบวกด้วยว่าในเรื่องของขั้นตอนการที่จะช่วยเหลือเนี่ยอย่าให้มันยืดเยื้อ อย่างกับวันนี้เราประกาศนโยบายไปแต่กว่าเงินจะไปถึงนั่นนะโอ้โหอีกตั้งกี่เดือนก็ไม่รู้ก็
ครับ
ใช่
ปรากฏว่าตายอีกเหมือนกัน
ใช่
นะฮะรัฐบาลประกาศไปบอกว่าฉันจะช่วยอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้อะไรอะไรให้ทุกคนก็ใจชื้นแต่กว่าเม็ดเงินอันนั้นจะไปถึงในระบบของราชการเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับอันนั้นก็พอดีก็ตายพอดีเพราะว่าโควิดอันนั้นอาจจะ
ครับ
ทำไมหมดไปแล้วแต่เงินยังไม่ถึงเลย
ครับ
ที่จริงนะผมว่าตอนนี้ตัวอย่างของที่ทางเมื่อกี้ที่พูดที่จีนก็เคยทำใช่ไหม แล้ววันนั้นจำได้ไหมคุณธนากรพูดให้เราฟัง
<laughs> ใช่
นะฮะ
ครับ
ว่าประเทศจีนเนี่ยเขามีหลักการในการที่จะรักษาเศรษฐกิจเขาอย่างไร
ครับ
แล้วก็ อเมริกาตอนนี้เขากำลังทำยังไงผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่รัฐบาลไทย สามารถทำได้ไม่ได้ไปแหกกฎอะไรสักอย่าง
ใช่
อ่ะ
หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะ
ครับนะครับเนี่ยอย่างคุณเองเจ้าเขียนเข้ามาบอกว่าธนาคารธกสยังไม่ได้ทำตามประกาศแบงก์ชาตินะคะและพักเงินต้นอย่างเดียวไม่พักดอกเบี้ย เท่าที่ดูธนาคารเอกชนพักทั้งต้นและดอก6 เดือนค่ะ <laughs> เนี่ย ลูกค้ารู้หมดเลยนะ ลูกค้าเนี่ยไปเช็คหมดแล้วนะบอกว่าและประกาศลดดอกเบี้ยผู้ได้รับผลกระทบเหลือ
ครับ ฮะ
1% ยังไม่มีในเงื่อนไขลง
ครับ
เออ
ทะเบียนค่ะจะยังไม่มีลดดอกเบี้ย 1% นะคะนี่ไงคือคนที่เดือดร้อนเนี่ยเขาตามรายละเอียดทั้งหมดที่รัฐบาลแถลงเขาก็ไปหาธนาคาร
เออ เออ
ครับ
สมมติเขาเป็นลูกหนี้อยู่ลูกหนี้ของธกสอยู่เนี่ยนะ
เออ
ก็
เออ
ธกสบอกโนยังไม่มีอธิบายยังไม่ได้สั่งผู้ใหญ่ยังไม่สั่งอะไรสักอย่างอ่ะแต่ว่าเขาก็ไปเช็คเอกชนใช่ไหมเอกชนก็บอกว่าลด 6 เดือนนี้พักทั้งเงินต้นพักทั้งดอก
เออ ฮะ
ฉะนั้นตรงนี้แหละในทางปฏิบัติที่ต้องให้ คนที่เขาเดือดร้อนเขาอุ่นใจว่าทำให้เขาจริงเนี่ย
อืม อืม อืม
เรื่องนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ช่วงประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่มี
ครับ
ครับ
นโยบายออกมาแล้วนะครับเรื่องของการที่จะช่วยสนับสนุนทางด้านมาตรการทางด้านการเงินนะครับ
ครับ ครับ
พอผู้ประกอบการไปถามในพื้นที่เนี่ยก็ยังเหมือนที่คุณสุทธิชัยพูดบอกว่าทางกรุงเทพยังไม่สั่งมายังไม่มียายลงมานะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับต้องเรียนนะครับว่าหลังจากหลังสุดเนี่ยนะครับมีความชัดเจนแล้วว่าออมสินทำซอฟท์โลน
อืม อ่า ใช่ อืม
150,000 นะครับและ 10,000 เนี่ยนะครับ
ครับ
กันมาให้ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ
อืมอืม
เราเนี่ยรู้ดีว่าปัญหาของผู้ประกอบการเนี่ยรอไม่ได้เพราะคิดดูนะฮะว่า
ครับ
ไม่มีลูกค้ามาตั้งแต่เดือนกุมภามีนานี่2
อืม
เดือนเต็มๆนะครับแล้วทุกคนเนี่ยหลายคนก็บอกขนาดที่สายป่านยาวๆก็บอกว่าเต็มที่เขา
ครับอืม
พ้นเมษานี้เขาก็จะไม่ไหวแล้ว
ครับ
ไม่ไหวหมายถึงว่าก็ต้องเลิกออฟคนงานก็ต้องปลดคนงานออกนะครับ
ครับอืม
ดังนั้นเนี่ยหมื่นล้านเนี่ยที่คุยกับธนาคารออมสินไว้ก็คือว่าจะต้องดำเนินการเติมเงินเพิ่มสภาพคล่องเนี่ยให้ได้เนี่ยภายในเดือนเมษายนนี้นะครับถ้างั้นก็อยู่กันลำบากนะครับนั้น
อ่าอืม ใช่
คือนั้นเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงแล้วก็ทท.เองคงต้องไปช่วยกันในการที่จะขับเคลื่อนกันต่อไปโดยความร่วมมือของภาคเอกชนด้วยนะครับเพราะว่า
อืม ใช่
บางทีอย่างนี้ฮะคุณสุทธิชัยครับคุณวิกรมครับไอ้คนที่มี
ครับ
อืม
ปัญหามันอาจจะมีประมาณสัก20 อะนะครับ
ครับ
เออครับ
ไอ้คนที่มีปัญหามันอาจจะมีไม่มีเนี่ยประมาณสัก80แต่ว่า
อืม
วิธีบริหารแบบบ้านเราคือว่า
ครับ
เอา20 จัดการ20ที่มีปัญหาไอ้ที่ไม่มีปัญหาเนี่ยให้รอก่อนทำไมไม่เอาไอ้
ครับ
อืม
80เนี่ยที่ไม่มีปัญหาเนี่ยไปแล้วก่อนแล้วค่อยมาแก้ 20 นะครับระบบ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืมอืมอืม
มันจะได้เดินได้นะครับนะ
ใช่ใช่
อืม
พอ20 มีปัญหา80 ก็หยุดเลยใช่ไหม
คือที่จริงนะทั้งสองท่านไม่ทราบว่าเห็นด้วยกับผม
ครับ
หยุดเลยคือบอกไอ้80ให้รอก่อนไปแก้20แล้ว20มันก็เยอะไงฮะมัน
เออ
ใช่
ก็มีปัญหามากและสุดท้ายก็เลยไม่มีใครได้ไปเลย
ใช่ นี่แหละนี่แหละ
เออ
นี่แหละนะดังนั้นใครที่มีประสบการณ์
นี่ ผมมีมุมมอง
ใช่ถ้าใครที่มีประสบการณ์เรื่องว่านโยบายของรัฐประกาศอย่างหนึ่งแล้วท่านไปเจอเป็นอีกอย่างหนึ่งแจ้งมาให้ที่ผมได้นะครับผมจะช่วยส่งข่าวข้อมูลเหล่านี้ไปให้ทางการนะครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราจะเนื่องจากเรามีโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยเราต้องสะท้อนถึงปัญหาของประชาชนเพื่อรัฐบาลผมเชื่อว่าคนที่วางนโยบายเขาก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะแต่พอลงไปถึงภาคปฏิบัติไง
ครับเชิญครับ เออ เออ เออฮะ
ลงภาคปฏิบัติเอาอย่างนี้เนี่ยตอนเย็นวันนี้เนี่ยนะครับ5,000
เออ
บาทนะเริ่ม6 โมงเย็นไปลงทะเบียนนะปรากฏว่าล่มครับเว็บไซต์ล่มครับ
เออ
<laughs> เว็บไซต์ นี่ไง คือ
นี่ผม
นโยบายดีนะนโยบายดีแล้วทุกคนนะ
ใช่ใช่
ตอนแรกการสื่อสารก็มีปัญหาเมื่อวานนี้คนก็แห่กันไปเข้าคิวที่ธนาคารสาขาธนาคารออมสินแล้วทุกคนแล้วพอใครๆก็บอกไม่ต้องไป
เออ เออ
คุณลงทะเบียนออนไลน์ได้ทุกคนแล้วไม่มีจำกัดเวลาด้วย
ครับ <laughs>
เนี่ยคือปัญหาการสื่อสาร
เออ
ฉะนั้นกรุณาใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ในการสื่อสารกับประชาชนแล้วก็ใช้กลไกต่างๆนานาเนี่ยเพื่อที่ไปเข้าถึงประชาชนว่า
ครับ เออ เออ
ข้อ
ใช่
ที่หลักปฏิบัติจริงๆเป็นอย่างไรมันจะได้ไม่มีปัญหามันทั้งที่รัฐบาลก็บอกเอาละเจียดเงินมาแล้วมีนโยบายมาแล้วเนี่ยแต่พอมาลงถึงภาคปฏิบัติเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้ทุกทีมันก็เสียความรู้สึกเสียความมั่นใจกันไปหมดเลยไงครับคุณวิกรมคุณ
เออ ฮะ อืม อืม
ครับ
ใช่
ยุทธศักดิ์ใช่ไหม
นี่